QSY ห้าสองสี่หกนะฮะ ทำหนึ่งสามสามวันนี้นะเออวันนี้พขรหนึ่งสามสามเปิดหวีดทักทายนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะพขรหนึ่งสามสามกับสองห้าเนี่ยที่จะเปิดหวีดทักทายนะ นานๆทีนะ <laughs> ส่วนมากจะเป็นพขรแขวง นครราชสีมานะฮะที่เปิดหวีดทักทายนะ